อ่าโอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา O Zero Channel ครับ วันนี้เป็นคลิป O Zero Review อีกแล้วที่เราไม่ได้ทำกันมานานครับ หรือทำทิ้งช่วงไว้นั่นก็คือการรีวิว G-BT สิบสามขีดสองนั่นเองเอ่อในขีดสองนี้ก็จะมี clan อควาฟอร์สมูราคุโมะและแอนเจิลฟีเทอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชุดนี้มีอะไรบ้างอาจจะนานหน่อยนะครับทิ้งช่วงโอเค อ่ะ อควาฟอร์สก็จะมีฐานใหม่ของสายเมลสตอมนะครับก็เป็นฐานใหม่นะครับฐานสไตล์นั่นเองก็เฮกก็คือ auto ครับ vanguard หนึ่ง counter blast ครับเมื่อ G unit ของคุณที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดครับพื้นฐานทำการ stride สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ เลือกการ์ดจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบนำกลับขึ้นเอ้ยนำการ์ดไปนั้นเข้า soul ครับเลือกการ์ดที่มีคำว่าพายุสีน้ำเงินในชื่อการ์ดจากมือคุณไม่เกินหนึ่งใบครับ call การ์ดไปนั้นลงช่อง rear guard และจนจบ turn ครับ unit นั้นได้รับความสามารถก็คือ auto rear guard once per turn ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีอ่า stand unit นี้นั่นเองก็ อ่ะเราสามารถเอาไว้เก็บตัวของ Maelstrom เกียร์สามหรือเอาการ์ดไปอื่นเก็บเข้า soul ได้นะครับตัวนี้โอเค อ่ะต่อไปเฮกล่างก็ auto vanguard ครับ gen two ครับหนึ่ง counter blast ครับเมื่อจบ turn คุณห้า คุณโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายจนหนึ่งใบคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะครับก็โอ้ค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้เก่งมากเลย อ่ะสาย Maelstrom อาจจะทำให้ดูนะครับเพราะตอนนี้ก็ สั่ง Maelstrom เกียร์สี่ไปแล้วแล้วก็พวกเกียร์สองแต่ไอ trigger Maelstrom เกียร์ศูนย์น่าจะไม่ได้นะครับต้องรอดูก่อนเราอาจจะทำแบบเอ่องบประหยัดนะครับทำให้มาเล่นได้เฉยนะครับสตอม โอเคครับต่อไปเป็นเกียร์สี่ใหม่ครับ แฟนตาศาสตร์ครับอ่ะตอนนี้ในการ์ตูนมันเรียกแฟนตาศาสตร์นะผมในการ์ตูนพูดงั้นโอเค เฮก็ auto vanguard ครับหนึ่ง counter blast เลือกหงายตัวเองที่คว่ำใน G zone เลือกทิ้งการ์ดมือคุณสองใบเมื่อจบการต่อสู้ของ rear guard คุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดโจมตีนะครับ ถ้าหากคุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดและการต่อสู้นั้นเป็นครั้งที่สี่นะครับ ของ turn นี้คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ stand unit นี้และได้ลบสามนะครับโอเคต่อไปที่บ้างก็ call vanguard ครับ gen three ครับ unit นี้ได้รับได้บวกหนึ่งนะครับ rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดได้รับพลังโจมตีบวกสองพันนะครับอ่ะอันนี้ก็สามารถใส่ติดไว้ในสาย Maelstrom หรือสายเอ่อทาวัตก็ได้นะครับเอาได้ครับได้บวกหนึ่งโอเคง่ายๆแต่ส่วนใหญ่คนเขาไม่ใช้กันหรอกอ่ะ ถ้าไม่กาวจริงนะครับอ่ะต่อไปก็เป็น Maelstrom เกียร์สี่ไปใหม่ครับก็ call vanguard wave สี่เท่านั้นนะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดต่ำกว่าการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดใน soul จากมือหรือช่อง G Zone ได้ลงช่อง Guardian ได้นะครับโอเคก็ต้องมี Maelstrom ห้าใบนะครับถึงจะใช้ G Guard หรือเอ้ยถือ ถึงจะใช้อ่า G Guard ไม่ได้นะครับต้องมีห้าใบ Maelstrom ใน soul นะครับห้าใบ โอเค ต่อไปก็เทคล่างก็ เอ ซี ที Vanguard ครับ once per turn เลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G Zone ของคุณหนึ่งใบถ้าจำนวนการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดหงายหน้าอยู่ใน G Zone ของคุณมีสองใบหรือมากกว่าก็อยู่นี้พลังโจมตีบวกห้าพันบวกหนึ่งคีนั่นเองครับอ่ะ ก็เป็นตัวที่ดีเลย เอาใส่ได้หลายสายครับตัวนี้ก็จริงๆ จะใส่สายของบูเวฟที่ผมเคยใช้ก็ได้ก็เอาไว้หงายตัวเองหรือหงายพวก G Guardian ก็ได้นะครับเนี่ย G Guardian ใหม่ๆอ่าเพราะไงมันก็บวกคีบวกห้าพันอยู่แล้วก็เอาไว้ให้เขากาดเล่นเฉยนะครับ เป็นการหงายเล่นเฉย อ่ะ สำหรับคนไม่มี G Zone อย่างพวกอ่าของเก่าเนาะผมก็จะใส่ไว้ติดไว้นะครับ เอาไว้หงาย G Guardian อ่ะต่อไปก็เทค G Guardian ใหม่ๆครับอ่าคอน Guardian wave สามเอ้ย wave สอง wave สามนะครับ shield มันจะบวกห้าพันแล้วก็ เอ ซี ที G Zone ครับหนึ่ง soul blast คว่ำการ์ดไปนี้เลือกหงายการ์ดของคุณที่อยู่บน circle หรือใน damage zone ของคุณเลือกหงายการ์ดไปนั้นนะครับอ่าโอเค ต่อไปเกรดสามใหม่ๆสาย Blue Wave ครับก็ text auto rear guard once per turn gen หนึ่งครับหนึ่ง counter blast การ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดครับเมื่อนี้โจมตีสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จะจบ turn unit นี้ได้รับโจมตีบวกสี่พันและ อ่าค่าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สอง stand unit นี้นะครับแล้วก็ text ล่างก็ auto drop zone ครับหนึ่ง soul blast ครับ เมื่อ vanguard ของคุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ด stand ด้วยความสามารถของการ์ดคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็นำการ์ดนี้กลับขึ้นมือนะครับอ่ะก็เอามันกลับขึ้นมือนั่นเองไว้มาทิ้งเฮาสไตล์ ต่อไปเป็นเกียร์สองที่เคยออกใน ซี พี ครับใบนี้ ก็ text auto rear guard once per turn gen หนึ่งนะครับหนึ่ง counter blast เลือกทิ้งการ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามจากมือคุณหนึ่งใบเมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard คุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อพื้นฐานครับคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จนจบ turn unit นี้ได้รับเอ้ยได้รับความสามารถก่อนครับ auto rear guard once per turn เมื่อ vanguard ของคุณโจมตีนะครับ stand unit นี้นะครับ และ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก สองพัน นะครับ จากนั้นถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่หนึ่งของ turn นี้ก็ stand unit นี้นั่นเอง อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้เพิ่ม wave นะครับ หรือใช้ปั่น wave อ่า wave เดียวให้ถึงสี่ wave เลยก็ได้ครับตัวนี้เก่งมาก ต่อไปเป็นกินหนึ่งใบใหม่ครับ text auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือเปิดดูการ์ดเจ็ดใบบนศูนย์กองการ์ดค้นหาคำว่าเอ่อจอมพล จอมพลเรือคลื่นสีครามวาเลออนนะครับ ไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นนะครับ แสดงและนำขึ้นมือสลับกองการ์ด ถ้าคุณนำขึ้นมือนะครับ เลือกการ์ดมือคุณหนึ่งใบหรือมากกว่าที่มีเกรดรวมกันเป็นสามหรือมากกว่านะครับ ทิ้งการ์ดเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ auto rear guard ครับเอ่อถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ด stand ครับ อ่า stand unit นี้นั่นเองอ่ะ อ่ะโอเค ต่อไปก็เป็นตัวไฟวอลรีมาครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอก auto rear guard wave สามเท่านั้นนะครับหนึ่ง counter blast ไม่นี้โจมตี vanguard อ่าถ้า vanguard มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดแล้วคุณสามารถจ่าย cost ก็บวกสองพันแล้วก็จบจบ turn ครับ เมื่อจบการต่อสู้นั้นก็ stand unit นี้นะครับอ่ะอันนี้เอาไปใช้กับอ่าลิซันโดก็แรงเหมือนกัน ต่อไปเป็นทาวาสฐานใหม่นะครับ ทำไหนก็ auto Vanguard ครับ เมื่อ G unit ของคุณทำการ stride เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากมือคุณ ขอการ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard เลือก rear guard คู่แข่งเอ้ยของคุณหนึ่งใบนะครับไม่ใช่คู่แข่งของคุณนะครับหนึ่งใบ unit นั้นได้รับความสามารถคือ call rear guard ต้านทานครับจนจบ turn ครับ จากนั้น ถ้า rear guard ใบนั้นมีความสามารถ wave นะครับ unit นั้นได้รับความสามารถคือ call rear guard แล้ว unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้ แล้วก็เทล่างก็ auto rear guard once per turn gen two wave หนึ่งหรือ wave สี่นะครับ หนึ่ง counter blast เมื่อ จบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ stand unit นี้ครับชั้นใหม่โอเค ต่อไปเป็นตัวเกรดสองสายทาวานครับ ก็ call rear guard ครับ ถ้า vanguard คุณมีคำว่าทาวานในชื่อการ์ดครับ unit นี้พลังโจมตีบวกสองพันและได้ความสามารถคือ call rear guard ต้านทานครับ ต่อไปครับ auto rear guard gen หนึ่งครับ wave สองหรือ wave สี่นะครับ อ่ะ wave สองถึง wave สี่ใช่ไหม โอเค wave สอง wave สี่ แป๊บนะ อ่ะความความสามารถ wave มันอยู่นี่หว่าอ่าโอเค wave สองหรือ wave สี่นะครับ อ่าหนึ่ง counter blast ครับเมื่อ unit โจมตี vanguard นะครับ อ่าอันนี้เป็น wave สองถึง wave สี่นะครับ น่าจะน่าจะอันนั้นน่าจะเป็น wave สอง wave สี่ถ้าดูไม่ผิดนะ แป๊บหนึ่งขอเช็คก่อน ใช่ไหม อ่า อ่า wave สองถึง wave สี่ถูกละหนึ่ง counter blast ครับเมื่อ unit โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณมีคำว่าทาวานในชื่อการ์ดครับ อ่าคุณสามารถเอ้ยคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายจั่วหนึ่งใบนะครับ แล้วก็พลังโจมตีบวกสามพันจนจบการต่อสู้นั้นโอเคโอทาวานนี่น่าจะจั่วหนักน่าดูนะครับน่ากิน counter blast น่าดูเลยต่อไปเป็นที่สไตล์รีมาครับ ก็ search หาทาวานเป็นค่า con การ stride อ่ะเป็นเกรดสองใหม่ๆครับ call rear guard ต้านทานนะครับ call rear guard gen หนึ่งนะครับ เอ่อ ถ้า vanguard คุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ด unit นี้ความสามารถคือ call rear guard ครับ unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้และ auto rear guard ครับ เมื่อ unit นี้โจมตีจากแถวหลัง unit นี้ได้รับโจมตีบวกสามพันจนจบการต่อสู้นั้นนะครับ ตัวที่ดีเลยเหมือนกัน ต่อไปเป็น พี จี ครับออกใน ซี พี แล้วครับวันนี้ก็ call พิทักษ์ครับแล้วก็ text auto ทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian จากมือคุณสามารถจ่าย cost เลือก unit คุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดครับ unit นั้นไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้แล้วก็เทคล่างก็ เอ ซี ที ดับโซน gen หนึ่งนะครับบายการ์ดใบนี้สภาพหงายหน้าเลือก rear guard ของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดหนึ่งใบครับจนจบ turn ครับ unit นั้นได้รับความสามารถคือ call rear guard สามารถโจมตีจากแถวหลังได้นั่นเองก็ไว้ใช้ combo กับตัว Battle Siren นะครับในตัวนั้นแหละ อ่ะเกรดสองนี่ก็เคยออกแล้ว text auto มาอยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับอ่ะ อ่าเลือกแสดงการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากมือคุณอ่า ถ้าทางการ์ดที่แสดงและ vanguard คุณไม่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดก็พลังโจมตีลบห้าพันจนจบ turn นะครับ เทล่างก็ เอ ที rear guard ครับ once per turn หนึ่ง counter blast ครับ เลือกการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบนำเข้า soul ครับจนจบ turn ครับ unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้และพลังโจมตีบวกอีก สี่พัน นะครับอ่ะดีมาก ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งครับสายทาวาสแน่นอน Text con rear guard ถ้า vanguard คุณมีคำว่าทาวาในชื่อการ์ดครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกสองพันและได้รับความสามารถคือ con เรียกเอ้ยต้านทานเนาะ con rear guard ต้านทานนั่นเองโหรีซี่โคตรเยอะใน deck นี้ ต่อไปก็ auto rear guard นะครับ gen หนึ่งครับ wave หนึ่งหรือ wave สี่นะครับ หนึ่ง soul blast เมื่อ unit นี้ boost ถ้า vanguard คุณมีคำว่าทาวานนะครับ ในชื่อการ์ดสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะครับอ่ะน่าเล่นมากอ่ะต่อไปเป็นตัวเริ่มใหม่ของ คลื่นสีคราม แต่คนเขาไม่ค่อยใส่กันหรอกตัวนี้ text auto เพื่อเริ่มต้นครับ text auto rear guard หนึ่ง counter blast retire unit นี้ครับ เมื่อจบตะเอ้ยเมื่อเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost rear guard ที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดนะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จุดหนึ่งใบ ถ้า คุณมีการ์ดที่มีคำว่า คลื่นสีครามในชื่อพื้นฐานหงายหน้าอยู่บน G Zone และช่อง vanguard ของคุณนะครับ เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบเนาะพลังโจมตีบวกสี่พันจนจบ turn นะครับอ่ะแค่นั้น อ่า ต่อไปเป็นวาเลออนออกในซีทีละ text ก็ auto vanguard หนึ่ง counter blast ครับ เมื่อเริ่มต้น ride phase เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ จากมือคุณ call ลงช่อง rear guard ที่ unit นั้นเอ้ยและ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวกสองพันจนจบ turn ครับ คุณสามารถทำการเอ้ยถ้าคุณทำการ call เออจั่วหนึ่งใบ แล้วก็เทคล่างก็ auto vanguard นะครับหนึ่ง soul blast การ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามเมื่อ G unit ของคุณ ที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อพื้นฐานทำการ stride สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบจนจบ turn ครับ เอ่อพลังเอ้ยเพิ่มหรือลดพลังโจมตีของคู่แข่งนั้นเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะจะเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งนั่นเองก็ และพลังของ unit นั้นจะไม่สามารถถูกเพิ่มหรือลดได้นอกจากผลความสามารถนี้และ จาก shield ของ guardian นั่นเองก็แค่นั้นครับ ก็เป็นทำให้พลังมัน fix ไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นดอใหม่ของคลื่นสีคราม เอ่อ เอ ซี ที rear guard ครับนำมาเข้า soul เลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกสามพันอ่ะคีย์นี้เคยออกแล้วคีย์นี้ก็รีมานะครับ เฮก็ เอ ซี ที rear guard ครับนำ unit นี้ไปวางไว้บนศูนย์กองการ์ดสลับกองการ์ดคุณ ถ้า vanguard คุณมีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ดครับเลือก vanguard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบนะครับ จนจบ turn unit มีความสามารถคือ auto vanguard ครับ wave สองหรือมากกว่านะครับ unit นี้เอ้ยเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard จั่วหนึ่งใบนะอ่ะไปปั๊มมือเปลี่ยนมือนั่นเองอ่ะเอ้ยอันนี้มันฮิวมูรามันอยู่ปะ ที่ที่หนุ่มอ่ะต่อไปเป็นฮิวของฮิวใหม่นะครับฮิวสายคลื่นสีครามเนาะ แป๊บนึงกินน้ำแป๊บนึงนะครับ ก็เด็กก็ auto ครับเอ่อ bind การ์ดไปนี้สภาพหงายหน้า bind ยิง trigger ไปอื่นใน drop zone นะครับ เอ่อเมื่อมันถูกใช้เป็นค่า cost ของ G Guardian เราจะสามารถเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Stand Trigger ครับไปใหม่ ก็ เอ ซี ที rear guard gen หนึ่งครับ retire unit นี้เลือก rear guard ของคุณที่มีกี่ใบก็ได้นะครับ สลับตำแหน่งกับไอ้สลับการ์ดเหล่านั้นตามใจชอบจั่วหนึ่งใบวัดแวนเป็นไรอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเดียเทคอะไรเดีย ต่อไปเป็นอเล็กซ์ดอร์นะครับ ก็ text auto Vanguard wave สองหรือ wave สามครับหนึ่ง counter blast ครับเรื่องไงการที่คว่ำใน G zone ของคุณเมื่อจบการต่อสู้ที่อย่างนี้โจมตีคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือก rear guard ของคุณสองใบ stand unit เหล่านั้นนะครับ และ unit เหล่านั้นได้รับโจมตีพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G zone ของคุณจนจบ turn ครับอ่ะเป็นตัวที่ ทำให้พลังแรงมากครับตัวนี้ ใช้ได้กับทุกสายนะครับค่อนข้างดีโอเคครับการรีวิว อควาฟอร์ซ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ clan ต่อไปนะครับ ก็เลยอ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย